สาวมิวนิษฐาอยากเที่ยว งานนี้ถึงกับจำลองบ้านเป็นสุวรรณภูมิค่ะ เป็นช่วงหยุดอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้หลายๆคนก็ต้องคิดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเป็นธรรมดาค่ะ หรือบางคนก็จองตั๋วไปแล้วแต่ต้องอดไป เพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสตอนนี้ยังคงวิกฤตอยู่ และดูเหมือนว่านางเอกสาวอย่างมิวนิษฐาก็คงจะคิดถึงรายการของการเที่ยวด้วยเช่นกันล่ะค่ะ ล่าสุดนี้เธอได้ลุกขึ้นมาแต่งตัวและจำลองเหตุการณ์ขณะที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ครั้งนี้สาวมิวใช้ลู่วิ่งมาเป็นโหลดกระเป๋าแทน แถมยังจัดเต็มเปลี่ยนชุดไปถึง สาม ชุดในคลิปเดียวล่ะค่ะ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า เห็นคนทำแล้วตลกดีก็เลยเอาบ้าง ลู่วิ่งที่ไม่ได้วิ่ง เสียงพากย์จริงจากสุวรรณภูมิเผื่อใครจะคิดถึงจ้า